i never made it but i know อันนี้ก็จะเป็นการสารส,ารสลิสปุยสไนดใครมาก็ได้ว่างั้นเถอะจะมาทางเรือจะมาทางรถยนต์อะไรัก็แล้วแต่ You're mm -hmm.

เมื่อกี้อันนี้ไม่เป็นบันไดที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะคุณคือใครจะนั่งข้างล่างก็ได้แต่คือเรานั่งอยู่ข้างบนเนาะตอนนี้เขากําลังจะบอกว่าเล่าเรื่องเราให้ฟังว่าความเป็นมายังไงนู่นนี่นั่นเนาะ

kun Savon rata rakennettiin 1889, tähän tehtiin kääntö silloin. Oli 18-vuotiaana Kajaanin sissinä osallistunut näihin Savon Tämä vesibussi on rakennettu aivan näiden kiinteiden siltojen mittojen mukaisesti. kuitenkin varmuuden vuoksi. Täällä alakerrassakin hiukan kumartuvat tuon siltapalkin. Ja sitten vielä toinen silta. 60- ja 70-luvulla kova ruskeita verijälkiä. Ne on edellisiltä reissulta, kun ei ole muistettu kumartua tarpeeksi. เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ข้างหลังว่าที่นั่งข้างหเป็นยังไงแล้วก็เขาจะมีแบบว่าขายกระโปรงกาแฟรื่องดื่มด้วยเนาะเขางหลทำโตอะริลมมเมนมาอยางนี้นี่ทุกคนเขาก็จะแบบว่าที่นั่งเก้าอี้แบบเนี้ยคือแบบให้ดีมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าขายพวกกระป๋องกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน สวยมากเลยข้างหลังอะทุกคนหลวตาเนีิสตรมาณดุลานิลโมมันระมุตตาสวยงามมากเจ้าพระพุทธเจ้าเขาก็ถ่ายเราด้วยทุกคนละเห็นไหมดี่สราเนาเสนาหลักโหหลานหลักโหปีนี่ห อันนี้เป็นเปนไซเดอร์แป้เลยนะอะไรนะอลรุภะรลูกแพภวมาไงมาไงไหวไหมไหวไหมพีนาโนมายองฟรังมากินได้ทุกคนดูหอมปิเกเรือมาจาก <c ười> การเมาเรือใช่ไหม <c ười> <c ười> มันได้ดีมากเลยเปรี้ยวไหม <c ười> โอ้ยน้ำลายแตกอ่ะน้ำลายแตกโอ้ยผิดเกลือสุดมากหอมเขาคั่วเวอร์จ้ะเราต้องกินอร่อย jää tämä Lapinsalmen levähdysalue. Lapinsalmi. Tämä on ollut alusta mm. saakka ja runsas 50 vuotta sitten. Ensimmäiset matkailijat on tuotu tähän keittelemään nuotiokahvia, käristelemään Mielan kunnan ja metsähallituksen toimesta rakennettu nuotiokatos, ruokailukatos ja laikuri. ว้าดีมากทุกคนเขาทำให้เรือย่อป่ะดูคขาทำให้เปนเรือมันยังก่นี้ดูเหมือนกับเรือแดนไปในตัวอะไรประมาณนี้ฮัลโหลพี ไม่โยกแล้วโอ้โยกแป๊บเดียวอันนี้ก็กลับนะคะ ตอนนี้เราก็มาเบรกก็คืว่าเดี๋ยวเขาจะาพาไปดื่มกาแฟบนเกาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อตามน,นี้ได้จ้ะ<ม>ก็รวมๆก็จะประมาณ3ชั่วโมงนี่แหละ เดี๋ยวเราลงไปดูเนาะก็คือว่าพี่ติ๊กกับแฟนพีิณนาลงบแล้วจ้์เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้ยมีเด็กว่ายน้ําด้วยอ่ะตรงนู้นคือแบบเด็กวัยรุ่นเลยจ้าวัยรุ่นวัยรุ่นเลยอ่ะปะปะปไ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 ป เสื้อใครเนี่ยเสื้อใครเนี่ยใครลืมเสื้อไว้อ๋อเขาขึ้นมาบอกเออให้เราเดินนิดนึงอะไรอย่างงี้มันเป็นชายหาดอะไรประมาณนี้หนุมพติ๊กนำไปแล้วจ้ะอันนี้ก็คือที่ย่างมานั่งแล้วก็ให้ให้ย่างไส้กรอกตรงนี้ให้ย่างไส้กรอกเป็นคล้ายๆแบบสวนสาธารณะอะไรอย่างงี้เออเด็กก็มาว่ายน้ําน่าจะเป็นเด็กนักเรียนห้องเดียวกันเนาะพี่นาเนาะมีแต่วัยรุ่นน่ะคนน้าใสกิ๊กเลยพี่นา ใส่มากกิกมากนู่นคนก็เยอะนี่จ้ะเราก็มาถึงตรงนี้เรโปเวสีเนาะ <Yes. S 1> อันนี้ก็จะเป็น <Yes. S 1> การนสลิสปุยสโตอน,นะคะ National Park เน i o น a พาร์ k เนาะก็เนี่ยคะ่ะคนก็จะมาแบบว่าเยอะแยะมากมายใครมาก็ได้วางกันเถอะจะมาทางเรือจะมาทางรถยนต์อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะเยยถ่ายฝากสาวๆเด็กกำลังเปลี่ยนสภาพ <laughs> มันใช่ไหม <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย <laughs> เด็กสาวๆก,ก็เนาะดีต่อใจอาจารย์เขาก็พาเราเดินเข้าป่า แต่ว่าก็คงจะยังไม่มีเห็ดเพราะว่ามันแห้งแรงมากทุกคนฝนยังไม่ตกจ้ะเออพี่ติ๊กนูน้นนำหน้าไปนูน่นมีไม่รู้ว่าเขาจะพาเดินไปไหนเนี่ยเอาจงจริงแล้วก็เดินดตามๆกันมาข้างหลังก็เพียบเลยจา้าดูโอ้ยเหนื่อยสงสารคนแก่นะไม่ใช่อะไรจริงจริงมันร้อนมากอ่ะวันนี้ซักประมาณ26องศาทุกคนเออเฮ้ยเดี๋ยวดูข้างหน้า อันนี้น่าจะสร้างก่อนสงครามหรือเปล่าเดี๋ยวบีถ่ายให้ดูนะมันเป็นอะไรที่บอกว่าน่าสนใจมากเหนื่อยเนี่ยค่ะมันเป็นแบบนี้มันเป็นลางมันเป็นลางที่ทําจากไม้แล้วก็จะมีแบบคล้ายๆแบบเป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่ไปก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถ้าน้ําถ้าน้ําท่วมมาหรือว่าน้ำหลากอะไรเงี้ยหรอมันก็จะได้ลงทะเลไปอันนี้ก็คิดเอเองเนาะ ประมาณนี้จะ้ะายโอ้นุ่นพี่ติ๊กไกลามากคนแรกเลยนุ่นโอ้ไปไปไปอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่สามารถที่จะเอาฟืนฟรีได้ก็คือว่าเราก็มาตัดเองอะไรเงี้ยแล้วก็สําหรับใครที่จะไปแบบว่าแบบเออมีเลื่อยให้ด้วยสําหรับใครที่จะแบบว่าเอาไปย่างไส้กรอกอะไรเงี้ยเนาะก็สามารถจะเอาจากที่ได้ดีมากเลยเต็มพร้อมสําหรับนักท่องเที่ยวโดวยเฉพาะ โอ้พี่ติ๊กไปไกลมากพี่ติ๊กข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว่ะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เราจะไปดูคุ้มมากเลยนะคะวันนี้เนาะไม่ลืมบอกไปว่าเราจ่าย21ยูโรนะคะต่อคนเนาะก็แน่ละเขาจะพามาอย่างเงี้ยมันก็คือเรทกิฟต์ก็คือว่าเออว่าเราจะไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะมีจุดให้เราชมวิวนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยเออพี่นาแล้วสู้ไหมสู้ไหม ก็พาจะสู้เหนื่อยเหนื่อยเนาะนี่ค่ะทุกคนมันเป็นแบบนี้ก็น่าจะตามการคาดการณ์ของบีเนาะเผื <h <h ่อน้ <h <h ําแบบน้าหลากอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าระบายน้ําออกไปทางทะเลสาบได้นี่เนาะจึงนูนฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลสาบที่แบบว่าทะลุกัน นี่ก็คือโกตาโกตานะคะก็คือแบบว่าใครจะเข้าไปย่างมันเป็นแบบของสาธารณะใครจะเข้าไปย่างพวกมักกะพวกว่าซอสสอะไรนี้ก็คือได้หมดเลยเนาะประมาณนี้เลยค่ะของสาธารณะไปไปต่อจ้ะขึ้นเรือละคันนี้เตรียมกลับจ้ะนี่จะเราก็มาพักดื่มกาแฟทุกคนกินขนมหมดแต่บีกินไม่ได้จ้นะนนดนะนอนทุกคน ื่มกาแฟกันดิ้ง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 เด็ก บีก็ไม่รู้ว่าบีใส่แมสก์ทำไมมันต่อเนื่องมาจากเมื่อกี้ที่บีพอดีว่าเราอ่ะผ่านนะเขาเรียกว่าอะไรนะผ่านะสะพานมาแล้วเขาให้เราลงอะไปข้างล่างเรือแล้วพอเราลงไปข้างล่างเรือเนี่ยเราต้องใส่แมสแต่คือแบบเขาไม่ได้แบบประมาณว่าต้องใส่แต่คือแบบมันดีสําหรับเราเองที่ต้องใส่เออบีก็เลยตอนนี้เขาพามาดูพวกว่า,วาแบบห้าเต่าสมาก็คือหลุมพวกฝังศพอะไรเงี้ยทุกคนหลุมฝังศพฟินแลนด์โอ้เหนื่อย มันเป็นอะไรที่ไม่น่ากลัวเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะนวนพิิกอยู่นู่นนี่นะอันนี้ก็จะเป็นแบบโบสถ์เล็กๆนะเห็นไหมเป็นโบสถ์เล็กๆนวนป่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนู่นออันนี้คือก่อนที่เขาจะทําพิธีฝังศพเขาก็จะมาทะพิธีตรงนี้นะคะก่อนจะไปฝังเนาะ อ,อันนู้นก็จะเป็นหลุมฝังศพคะ่ะซึ่งเขาก็จะดูแลพอสมควรแต่คือแบบว่านี่ว่าดูแลดีแล้วนะในเมืองอะไรเงี้ยแถวที่บีอยู่จะดูแลดียิ่งกว่านี้เนาะก็คือว่าสำหรับคนที่ ไม่ได้มาดูแลเองตามหน้าหลุมฝังศพอะไรเงี้ยทุกคนเขาก็จะมีแบบว่าบริการแบบจ่ายเป็นรายเดือนจ่ายเป็นรายปีอะไรประมาณนี้ค่ะให้คนมาดูแลรักษาหน้าหลุมฝังศพนะมาปลูกดอกไม้มาจุดเทียนมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งแล้วนะจ๊ะก็เดี๋ยวบีจะทำการจบคลิปเลยก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ประมาณเกือบสาชั่วโมงเนาะที่ไปมานะคะคือดีมากๆเลยต่อคนอย่างที่บีบอกไปก็คือประมาณ21ยูโรคือถูกมากเลยเออนั่นนะคะก็ในบริเวณเนี้ยเนาะก็จะมีแบบว่าบ้านให้คนเช่าเป็นแบบอะไรแบบเนี้ทุกคนเออคือน่ารักมากๆเลยรอบๆนี่เนาะแล้วก็จะมีแบบพบ เขามาตั้งคงตั้งแคมป์แบบว่ารถบ้านอะไรประมาณนี้อืโอเคถ้างั้นบีไปแล้วก็วันนี้พามาทัวร์หนึ่งวันนะคะว่าแถวบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างมันก็มีกิจกรรมให้ทําเยอะแยะนู่นี่นั่นเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้บีไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย